สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีใบงานเกมการศึกษาหน่วยตัวเรามาให้เด็กทำนะคะ คำสั่งให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำอวัยวะต่างๆ และระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กๆ เรามาดูภาพฝั่งด้านหน้ากันนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ หูใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่สองนี่เห็นไหมคะเด็กๆ รูปจมูกนั่นเองค่ะภาพที่สามเป็นรูปมือ ภาพที่สี่เป็นรูปขานะคะเด็กๆ ภาพที่ห้าเป็นรูปอะไรเอ่ย ใครตอบได้ ถูกต้องค่ะ ตาค่ะเด็กๆ แล้วอีกฝั่งข้างหลังนะคะ จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ หู ตา มือ ขา จมูก เอ๊ะ เมื่อกี้ใครจำได้แล้ว เด็กๆ เห็นรูปดาว เด็กๆ โยงจับคู่ให้ถูกต้องเลยนะคะ อ้าว ภาพแรก รูปหู โยงไปหาอะไรคะเด็กๆ หารูปหูเลยค่ะ จิ้มไปที่ดาวนะคะ ลากเส้นไปหาดาวอีกดวงหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ ข้อแรก ข้อที่สอง รูปจมูกเด็กก็เอาดินสอจิ้มไปที่ดาวเลย แล้วไปหาคำว่าจมูก คุณครูเอหาเจอแล้วเด็กหาเจอหรือยังคะ เด็กก็ลากจากดาวนี้ มาหาดาวที่มีคำว่าจมูก รูปที่สามนะคะเด็กๆ รูปมือ จิ้มไปที่ดาว เอ๊ะ มืออยู่ไหนนะ เจอแล้วค่ะ มืออยู่นี่ ข้อที่สี่ รูปขา เด็กก็จิ้มมานี่นะคะ แล้วก็โยงไปหาคำว่าขา สุดท้ายค่ะเด็กๆ เหลือคำว่าตาแล้วก็รูปตาใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากไปให้ตรงกับคำว่าตา ครูเอกเสร็จแล้ว เด็กเสร็จหรือยังคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ เขียนชื่อเด็กหญิง เด็กชายอะไร แล้วก็ชั้นอนุบาลสองทับอะไรด้วยนะคะ เด็กโยงเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีสวยๆนะคะ แล้วส่งภาพใบงานมาที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ